Solidcom C หนึ่ง แปด S สำหรับคนที่มีซื้อตัวนี้ไป อยากจะได้ A กับ B นะเนี่ยเรากดไม่ได้เรากดได้แต่ A ไป B ไม่ได้นะ เอาแบบง่ายๆ ไม่ต้องใช้มือถือ ใช้ iPad ทำมือถือก็ทำได้แต่มือถือมันจะเล็กไปหน่อย สมมติว่าเราเปิดเครื่อง นี่เราเปิดหูฟังนะหูฟังก็จะมีลำโพงเนี่ยหูฟังอ่ามันจะบอก connection นะครับ connection เรียบร้อยปั๊บจะมีสีฟ้าแล้วจะมีไฟสีเขียว ตรงก้านไมโครโฟนเนี่ยเราจะเห็นไฟสีเขียวได้ชัดเจนเห็นไหมไฟสีเขียวที่ก้านเนี่ยอ่ะอันนี้คือผมเปิดเบอร์สองเวลาโยกลงปั๊บมันจะขึ้นเป็น talk อ่ะเราเปิดอีกตัวก็ได้ อันนี้ก็เบอร์รู้สึกจะเบอร์สี่หรือเบอร์ห้าเนี่ยเนี่ยเบอร์ห้านะครับนี่ก็เป็นอีกตัวเบอร์ห้านี่ก็จะเป็น A กับ B ก็จะขึ้นตรงนี้เลยเบอร์สี่เบอร์ห้าอันดับแรกที่เราต้องทำคือตัวเนี้ยเวลาเปิดกล่องมาเนี่ยนะครับมันจะกด A B ไม่ได้เห็นไหม A กดได้แต่ A B ไม่ได้ คุณไปเปิด Wi-Fi ก่อนเลยนะครับ เข้าเมนู เข้าเมนูก่อนเลย กดเมนูขึ้นมานะครับ กดเมนูขึ้นมา เห็น Network ไหมอันแรก กดปุ่มกลางเนี่ยค้างไว้ Network แล้วก็ Wi-Fi Setting นะครับ Wi-Fi Setting เนี่ยหน้าแรกเนี่ย Wi-Fi Setting นะครับ เปิด Wi-Fi นะครับ มันมีให้เลื่อนก็เลื่อนเป็น on หลังจากนั้นมันจะมี ไอ พี สองหนึ่งเจ็ดหนึ่งร้อย อะไรไม่ต้องไปสนมันนะครับ เอาอันนี้ก่อน เห็นไหมครับ S S I D เราเชื่อมตัว iPad เราเนี่ยเข้าไปเลย ห้าสองสามเจ็ด นี่ iPad เรานะ Wi-Fi เราก็ไปที่ Wi-Fi เลย เราก็เชื่อมเลย ห้าสองสามเจ็ด นะ ตัวไหน ห้าสองสามเจ็ด เชื่อมขึ้นมานะครับ ห้าสอง เจอแล้ว ห้าสองสามเจ็ด Password ก็ หนึ่งถึงแปด นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็จอย หลังจากนั้นเนี่ย iPad เราเนี่ยก็จะเชื่อมกับตัวนี้ละนะครับ เชื่อมเสร็จเรียบร้อย จบหน้าที่นะครับ จบหน้าที่เรียบร้อยแล้ว ลิงก์กับตัวนี้เรียบร้อยจบหน้าที่ ต่อจากไปเราจะทำให้มันสามารถใช้ปุ่ม A B ได้ ก็จริงๆมือถือก็ทำได้แต่พื้นที่หน้าจอมันเล็กไปเอามอเลย iPad มาทำให้ดูเข้าไปที่ Chrome นะครับ เราต้องพิมพ์ ไอ พี หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด สองหนึ่งเจ็ด หนึ่งร้อย เนี่ยตัวเนี้ย สองหนึ่งเจ็ด หนึ่งร้อย นะครับ พิมพ์เข้าไปเลย หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด สองหนึ่งเจ็ด หนึ่งร้อย go เนี่ยเข้ามาแล้ว ล็อกอิน ก็ใส่ username ก็เป็น admin password ก็ หนึ่งถึงแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ล็อกอินเข้าไป เนี่ยมันกรุ๊ป A เราเปิดเนี่ยกรุ๊ป B เรายังว่างอยู่นะ ตอนนี้เรากด B ไม่ได้เราแค่ติ๊กแค่นี้ให้หมดเลย A B C ใส่ให้มันทุกหูเลยนะครับ กดให้เป็นสีฟ้าให้หมดเลยนะครับ สีฟ้านะครับ พี จี เอ็ม อะไรเนี่ยนะ พี จี เอ็ม เปิด Line In เปิด เปิดให้หมด เปิดให้เหมือนกรุ๊ป A เนี่ย เปิดทุกอย่าง เปิดให้เหมือนกรุ๊ป A หลังจากนั้นเรากด Confirm อันนี้ไม่เกี่ยวอัปเดตเฟิร์มแวร์นะอมรแค่เปิด A กับ B ให้ เนี่ยเปิดเรียบร้อยแล้ว complete ไฟ A กับ B ติดแล้ว อันนี้ก็คือใช้ได้ A กับ B สมมติว่าเราซื้อเครื่องนี้ สองสาม เครื่องเอาไปลิงก์กัน ก็สามารถใช้ได้แล้วเนี่ยก็คือ A B อันนั้น A B ตอนนี้เนี่ยเรา select ได้แล้วนะครับ หน้าเมนูหลักออกไป นี่หูฟังที่เราเชื่อมอยู่ เราได้ทั้ง A และ B A ถ้าเรากดฟังเราก็กด A กด B ก็กด B ได้ทั้ง A และ B ถ้าเราต่อลิงก์กัน สองสาม ตัว ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ Solidcom นะครับ C หนึ่ง แปด S นะครับ วิธีการเปิด A กับ B เมื่อกี้ผมทำไปให้ดูแล้ว ขอบคุณครับ